โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ AonglyTV นี่เช่นเคยนะครับผมโอ้โหไม่ได้ลงคลิปไป3วันนะครับเพราะว่าผมก็ไปทำงานประจำมานะครับผมโอ้โหว่างแค่วันนี้โอเคเอาละครับผมวันนี้ผมก็ จะมาหาที่สร้างบ้านนะหลังจากที่เราไป ลงถ้ำกันหมดทุกถ้ำกันแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็สามารถปั๊มได้ทุกถ้ำและแม่ก็แจ๋วเลยแล้วก็ไปหาที่สร้างบ้านกันดีกว่านะครับผมนะซึ่งผมก็หามาหลายชั่วโมงแล้วนะครับโอ้ยไม่รู้จะเอาตรงไหนดีมันสวยไปหมดเลยนะครับผมในเกมนี้แม่น้อง แล้วผมก็นี่เลย เราจะมาตั้งถิ่นฐานกันตรงนี้ เรามาเจอกันแล้วคุณผู้ชมนี่ตรงนี้ <laughs> ถึงจะมีไม้น้อยไปหน่อยแต่ว่าเราก็ข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อตัดไม้ได้แล้วก็ไฟเบอร์ค่อนข้างที่จะ มีอยู่ไม่ค่อยเยอะนะครับผมโอเคเรามาเริ่มเก็บไฟเบอร์สร้างบ้านกันเลยดีกว่าขอมุมไหนขอมุมดีๆหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ ซึ่งมันก็มีต้นไม้ล้อมรอบอยู่ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ว่าโอ้ว้าวนะครับผมไอ้น้องเอ้ยนี่แม่งจระเข้เวลโหดเวล60ใจเย็นนะน้องพี่ขอเปลี่ยนลูกดอกก่อนเดี๋ยวเจอกัน นี่เป็นไงล่ะโอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ กากเกินไปแล้ว เป็นไงล่ะมึงจระเข้ยักษ์ตัวเท่ารถเมล์เรียบร้อยนะครับผมนะโดนลูกดอกของผมเข้าไป ตายห่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเยสอย่างตึง เป็นไงล่ะล้มจระเข้ยักษ์ไอ้น้อง น่ากลัวปะ จระเข้มันตัวใหญ่เท่ารถเลยนะคุณผู้ชมเยอะ ไอตัวแกมีอะไรบ้างโอเคมีลูกดอกแล้วก็มีกางเกงให้ใส่ด้วยโอเคแจ๋วเลยเรามาใส่เสื้อผ้ากันหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่เราไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากันมาเลยนะแล้วก็ request หมามาด้วยเผื่อแถวนั้นมีเลยจะไปกระทืบมันโอเค เรามาเริ่มเฮ้ย โอ้โหลืมไปมัน bug จระเข้หนังไอ้นี่จระเข้ในคอมก็เป็นนะครับ แบบว่าขึ้นเป็นลายหลังจระเข้มันก็จะเด้งเด้งเด้งไปนะครับผม นี่แน่ขุดแทสเราจะทำบ้านแทสกันก่อนนะครับผมวันนี้เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากร โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มหมดแล้วกันทั้งไฟเบอร์ทั้งแทส ไม้ด้วย มาเลย ส่วนในต้นไม้ใหญ่นี่ก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับผมแต่ว่ามันจะผมขี้เกียจรอให้มันเกิดนะครับผม มา เอาแถวนี้ไปก่อนก็ได้ ผมจะทำอยู่ในมุมนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ตรงนี้เลยจะได้เดินออกมาแบบว่าเจอบ้านเรา ส่วนไอ้นี่ มึงออกไป บดบังวิสัยทัศน์อันสวยงามของเรา เก็บเข้าไป เก็บไฟเบอร์เข้าไป มารวบรวมของก่อนนะโอ้ยมาวับมาแล้วว่ะไอ้น้องเอ้ยนี่เลือดเหลือ 1,000 เกือบตายหาตายโหงแล้วนะครับผมนี่ เราเอาเนื้อให้มันกินกันหน่อย เนื้อจระเข้เมื่อกี้ เก็บมากินเลย ไอ้พาราซอ เจอแน่นอน นี่เรียบร้อย โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอเพียงสำหรับการกินแล้วนะ เจ้าหมาตัวนี้ รอให้มันหิวเลือดขึ้นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะฟาร์มของก่อนนะครับผม ตอนนี้มันก็กำลังจะค่ำแล้วนะแม่ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้ลืมดูก็เป็นวันที่4นะครับผม โอ้โหเรายังฟาร์มของกันไม่เสร็จเลยนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะฟาร์มได้น้อยเลยนะครับผมตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่มีพวก pickaxe ดีๆนะครับผมแบบว่าบูปรินอะไรเงี้ย เราได้แค่แบบ pickaxe ธรรมดานะครับผม แต่ว่านกผมมันย้ายไปตรงนี้ได้ยังไง อย่าบอกนะว่าตรงนี้สัตว์มันจะ warp ออกไปที่ไหนอีกแล้วนะครับผมนะ อาจจะ เฮ้ย เราอาจจะไม่ได้สร้างบ้านกันตรงนี้แน่ๆเลย เพราะว่ากลัวมันแบบว่า warp หนีนะครับผมเวลาเราไปไกลๆนะ เดี๋ยวผมขอลองก่อนแล้วกันนะ มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ขอวิ่งไปไกลๆก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็มั่นใจได้แล้วว่าสัตว์ไม่คง warp หายไปได้หรอกมั้งนะครับผม น่าจะเป็นในเครื่อง Android ผมนู่นแหละครับผมแล้วที่สัตว์มัน warp หายไปเองเวลาเราเดินไปไกลๆนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวมา craft ของกันดีกว่า เราจะมาสร้างบ้านช่างเลยนะสร้างบ้านกันที่นี่นะครับผมโอเค อ่ะ foundation มาก่อน5อันประหยัดงบประมาณ เร็วเข้า ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมเนาะเราก็จะทำเตียงนอนกัน แล้วก็ทำบ้านกันด้วย น่าจะเปิดประทุนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมนะบ้านไม่มีหลังคานะครับนี่ไงนะครับผมนี่เป็นไง5อันโอเค หมาผมขี้ด้วยโอเคเก็บมาด้วย ทีนี้เราก็สามารถวางเตียงนอนได้แล้วนะเพราะว่าเรามี foundation งั้น ส่วนหมา up damage ไปก่อนเอาหนังกับหมามานะครับผม โอเคคราวนี้ก็ craft ได้แล้ว เตียง มานี่เลย เราจะนอนกันตรงไหนดีตรงนี้แล้วเลยกันนะครับ โอเค โอ้โหคราวนี้เราก็สามารถมีจุด save ที่บ้านได้แล้วแจ๋ว สร้างบ้านกันต่อดีกว่า โอเค มานี่เลยนี่ ไม่รู้ตรงนี้จะสูงไปหรือเปล่านะ เราจะสร้างบ้านยังไงดี เอาแบบไหนดีแบบไหนดีคุณผู้ชม ครับ foundation มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะต่อเฮ้ยวิ่งหนีเลยวะนั่นน่ะเฮ้ย อย่าบอกแล้วมีตัวประหลาดแถวนี้ ขอร้องอย่าเพิ่งมากินกูสร้างบ้านอยู่ โอเคไม่ได้ save ไว้ซะด้วยแฮะน้องถ้ามีตัวอะไรมาแล้วก็มันแน่นอน โอเคฮะ ตอนนี้เราก็จะทำของใช้ต่างๆต่อเลยอย่างเส้นอีกแล้วพูดโคตรชัดเลย เอา เราจะทำเป็นครกนะครับผมแล้วก็กล่องเก็บของนะ แล้วก็นี่เลย สำคัญที่สุดคือ เตานะฮะผมเอาไว้ ย่างเหล็ก <laughs> ย่างเหล็ก แล้วก็แถวนี้ก็จะมีตัวประหลาดอยู่ด้วยนะบีเวอร์อะไรเงี้ยนะครับผมไม่อ้วนสารเลวที่มันว่ายน้ำได้นะครับผมถ้าเราไปขโมยของมันก็จะได้ของดีมานะอย่างพวกซีเมนต์นะแต่ว่าถ้าหนีวิ่งหนีมันไม่ทันแล้วก็นะครับผมไอ้นี่มันเป็นตำรวจเลยแหละนะครับผมนั่นไล่อย่างเดียว โอเค เรามาขุดหินกันดีกว่า ค่อนข้างมืดเลยทิ้งคบเพลิงไว้ก่อน เรามาขุดหินทำไอ้นี่กันครก ช่วงนี้ก็อยากเล่นเกมทุกวันอยู่นะแต่ว่าทำงานเนาะประจำช่วยไม่ได้ว่ะมันต้องทำงานไม่งั้นไม่มีตังค์ นี่มาเลย เราต้องทำงานด้วยเล่นไปด้วยไงโคตรโหดฟาร์มเวลโหด นี่ เอาล่ะ นั่นแหละครับผมเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นตั้งแต่เวล1นะครับที่จริงก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันไม่มีเวลานะครับคุณผู้ชมแน่ไม่ได้ขี้เกียจนะไม่มีเวลาเล่นนี่เป็นไง สุดยอดด้วยเหตุผล <laughs> ขุดหินมาก่อน มานี่เลย เราต้องการไฟเบอร์ด้วยแฮะ แล้วก็หินอีกจำนวนหนึ่ง เก็บไฟเบอร์มาครบตอนนี้เราได้แล้วนะครับผมก็สามารถปรุงยาและก็ narcotic ได้แล้ว เย้ แจ๋วเลย เราจะทำ narcotic ไว้ทำยาสลบนะครับผมแล้วก็ไปจับสัตว์กินพืชกัน นี่แน่เอาไม้มาสักหน่อย แล้วก็แทสด้วยนะครับผมโอ้โหแถวนี้ค่อนข้างที่จะ แทสน้อยนะครับผมต้นไม้ไม่ค่อยมีโอ้โหเวล100เอง ถ้าเวลเยอะน่าจับนะครับไทรเซราทอปเอามาไว้ฟาร์มเบอร์รี่เฮ้ยเต่าเพิ่ง spawn เกิดมาว่ะโคตรโหด เต่าโหดโอ้เวล200เลยนะสุดจัดเลยว่ะเป็นคู่กันด้วยแม่ถ้าเกิดไปตีมันในชิบหายแน่นอน สายลุมโอ้เวล30ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ มาไม่รู้ว่าไฟเบอร์เราพอหรือยังวะเนี่ยถาดอาหารนะ ที่จริงเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ถาดอาหารหรอกเพราะว่าสัตว์ในบ้านเรายังน้อยอยู่ เอาไว้เป็นถาดอาหารเทคเลยด้วยกัน <laughs> โอ้โหวิ่งไปไกลมากนะครับผมจะไปเทคซะแล้ว โอ้ยังขาดหินอยู่ว่ะ อะไรมันขนาดนั้นวะ ขุดหินไปเลยแล้วกัน โอเค น่าจะได้แล้วแหละรอบนี้เราต้องการที่เผาค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณ 6-7 อันละมั้งนะครับเราถึงจะแบบว่าโหดตึง เดี๋ยวเรามาวางครกกันหน่อยดีกว่าคืนนี้ไม่ต้องนอนอีกแล้วนะครับผมอดหลับอดนอน ใส่เบอร์รี่ดำเข้าไป แล้วก็ ใส่ไอ้เนื้อเน่าเข้าไปนี่ เราก็จะสามารถ craft narcotic ทำลูกดอกได้แล้วนะครับ โอเคเป็นไงเล่าไอ้น้องเอ้ยนะครับผมคราวนี้เราก็จะมาหาวางกัน ผมไม่รู้ว่าจะวางไอ้เตาบ้านนี้ที่ไหนดี แต่ว่าตรงไหนก็วางไปเถอะนะ เพราะว่าในอนาคตเราก็ต้องทุบทิ้งอยู่ดีนะครับผม มันค่อนข้างเกะกะนะฮะ โอเค ทีนี้ก็สามารถเผาถ่านเผาเหล็กได้แล้ว นี่ไงใส่เหล็กแบบนี้เข้าไปก็จะเผาได้เลยนะครับผมนี่มาเดี๋ยวเรามาแต่งเติมบ้านกันหน่อย โอเค ใส่เข้าไปนี่ ทางนี้ด้วย อ้าวไม่เปิดประทุนแล้วคราวนี้นะครับผมเราก็โอ้โหอยู่ในร่มแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหม ทีนี้ก็วางเตียงเลยย้ายเตียงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมโอเคคราวนี้บ้านผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านนะฮะคุณผู้ชมนี่เห็นป่ะที่บ้านเรานะครับผมทีนี้เราก็สามารถรอดจากไดโนเสาร์สารเลวพวกนั้นได้แล้วนะครับผม นี่มีหญ้ามาเกิดด้วยอย่างสวยตกแต่ง ทางนี้ก็จะเป็นทางลงด้วยนะครับผมเอาไว้แบบว่าเอาสัตว์ขึ้นมาแบบวางเหล็กวางอะไรเงี้ยจะได้เอาแบบขึ้นมาบ้านได้นะทีนี้ก็เป็นทางขึ้นนะฮะผมแล้วก็ผมจะวางรั้วกั้นไว้ด้วยนะค่อนข้างแจ๋วเลยแหละบ้านเราตอนนี้ เป็นบ้านที่แบบแทสนะครับผมนะผสมกับไม้นะครับแจ๋วดีว่ะนะครับผมแต่เดี๋ยวผมขอลองต่อนี่เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยได้ไหมมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นร่มให้ไหมเอ้ยมันเป็นร่มให้ว่ะ เฮ้ย ไอ้น้องเอ้ยนะครับผมมันนะมึงทีนี้เดี๋ยวขอเติมอีกทีนึงแล้วกัน เพื่อทำการเพิ่มร่มเงา โอเค เป็นไงบ้างนี่เป็นไงล่ะบ้านของผมนะฮะคุณผู้ชมอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับผมค่อนข้างแจ๋วเลยแหละ แต่แบบนี้เนี่ยแจ๋วมากเลยบ้านแบบชาวนานะสวยสวยสวยนะครับผมใครอยากลองทำก็ไปทำกันได้นะครับผมแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะทำนานอยู่เลยนะครับผมสร้างบ้านในเกมนี้ค่อนข้างใช้เวลาถ้าเราไม่มีของด้วยนะแต่ว่าข้างหน้าเรารู้สึกว่าจะมีตัวอะไรอยู่ในน้ำตัวอะไรกันเต่านะครับผมเต่ายักษ์ซะด้วยเพศเมีย ผมคิดว่าน่าจะ จับเต่าด้วยละมั้งนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอทำกล่องก่อนดีกว่านะฮะตอนนี้เรายังไม่มีกล่องใส่ไอ้นี่เลยที่คราฟมา ไม่รู้ว่าเราจะวางกล่องไว้ตรงไหนดีนะถ้าวางไว้โอ้ยเสียงเกมดังเกินไปอีกแล้ว ถ้าวางไว้ประมาณนี้ดีไหม มันจะไม่รกใช่ไหมขอร้อง นี่ไงเดี๋ยวค่อยพังทิ้งก็ได้แม่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปทำบ้านเปิดประทุนอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นี่ไงก็มีกล่องเรียบร้อยแจ๋วเลย มาเรามาทำนาโคติกกันหน่อย นี่เรามีเบอร์รี่ดำอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไปฟาร์มไฟเบอร์มาเอามือฟาร์มนะครับ แม่ เอ็งผลิตเนื้อเน่าได้กี่ชิ้นเนี่ยโอ้ย2 ชิ้นเอง โธ่ เนื้อมันไม่เน่า โอเค ครับมาเลย เรามีลูกดอก narcotic ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเอา narcotic มาไว้สัก2อันแล้วกันเผื่อ ไดโนเสาร์ตื่นนะครับ แล้วก็เรามียาคูณ10บ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยแหม สุดยอดเลยเราต้องไปแลกนะ เราต้องไปแลกไอ้นี่ ที่เสาเขียวก่อนแล้วกัน เราจะไปเอายาคูณ10มานะครับแล้วก็จับสัตว์กันนะครับ ไป ถึงแล้วเสาเขียวแลกกันเลย ผมจะแลกเป็นไอ้ Artifact Hunter แล้วกันนะครับผม โอเคนี่ได้โล่มาด้วยเป็นไงเราความทนทาน800 <laughs> มันควรจะได้เยอะกว่านี้ไหมวะโถวันนี้มันบูตอนนะเว้ยนะครับโอเคแล้วได้ Smoothing Bam คูณ10มาแล้วหรือว่ายาคูณ10นั่นเองเราจะไปหาจับสัตว์กินพืชกันหน่อยนะครับผมนะไม่รู้ว่าผมจะเอาเต่าหรือว่าเอาสามเขาดีนะครับผมก็ใช้ดีทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าสามเขาเนี่ยจะฟาร์มไวกว่านะครับผมแต่ว่าไอ้เต่าก็จะฟาร์มเป็นวงกว้างกว่านะครับแต่ช้านะครับผมแม่ไม่รู้จะเอายังไงดีนะไอ้ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ยโอ้ย45ไปตีโดนมันซะด้วยแม่นะครับ ปะกลับบ้านกันโอ้ยสไปนูเวลอะไร60อย่าไปยุ่งกับมันเลยตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านเราไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วผมก็ได้เจอกับเจ้าเต่านะครับผมเลเวล435โอ้โหแล้วผมค่าสลบ 8,000 เอ้ย 7,400 นะครับผมนะตอนนี้ผมมีลูกดอก narcotic อยู่7ลูกนะครับผมไม่รู้ว่าจะล้มมันได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันหน่อยผมคิดว่าไหวแน่นอนถ้ายิงไม่โดนเกาะถ้ามันเจาะเกาะนะไอ้ crossbow เนี่ยนะครับผมน่าจะดีกว่า ไอ้นี่ละมั้งนะครับผมน่าจะดีกว่าลูกธนู ขึ้นเท่าไหร่เนี่ย900ดีๆนะครับผมน่าจะดอกละพันนี่แน่มึงเป็นไงล่ะ ยิงไปก่อนนี่น่าจะพอนะครับผม มา ไอ้ตรงนั้นมันตีอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหดีโลกับไทเซอร์ท็อปนะครับผมมึงคงตายแหละนะครับผมนะไอ้ดีโลมึงเล่นผิดตัวซะแล้วไอ้น้อง นี่เลยสลบหรือยัง ดอกหมุดลูกดอกแล้วพี่หมุดลูกดอกแล้วไอ้น้อง พี่หมุดลูกดอกแล้วไอ้น้องขอร้อง ขอร้องอย่าไปลงในน้ำขอร้องเป็นดักมึงก่อนเลยนี่โดดมาดักโดดมาดัก เย้นะครับผมในที่สุดมันก็สลบแล้วนะครับผมนะแถม taming ไม่ลดด้วยนะเพราะว่าตีไม่โดนเมื่อตะกี้นี้นะครับผมนะแต่มันจะเฮ้ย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  เฮ้ยเรียบร้อยไอ้ดีโล ไอ้ดีโล โดนครอบครัวไทรเซราทอปนะครับผมนะผมก็นึกว่ามันจะมาเล่นผมซะแล้วนะครับผมตกใจหมดเลย เอาแครอทให้มันกินเข้าไป กินเข้าไปเลย นะครับตอนนี้เรายังไม่มีเบอร์รี่ดีๆเลยนะฮะแม่มีแค่แครอทอันเดียวเท่านั้นเองไม่รู้จะขึ้นเท่าไหร่ให้โอ้โหขึ้น 2.9 นะครับผมแล้วยิ่งไอ้เบอร์รี่ม่วงเนี่ยโหยิ่งไกลเลยงั้นเราไปทำไอ้ฟาร์มกันหน่อยดีกว่านะครับผมนะทำฟาร์มไว้หน่อยเพราะว่าเรามีขี้อยู่ในตัวอยู่ใช่ไหมเนี่ยเก็บขี้มาค่อนข้าง3ก้อน มา เราจะมาทำสวนกันเอาไว้ปลูก ไหนเอ่ย สวนเรา แปลงปลูกผักเราอยู่เลเวลอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ 36 นะครับผมนะ อันใหญ่สุด ก็ใช้ไม้ 80 ใช้หินอีก101นะครับผม ผมจะทำแค่อันเดียวแล้วกันเนาะ เผื่อแบบว่าให้มันปลูกได้เร็วๆนะครับคุณผู้ชม มา ไหนท่อน้ำเรา นี่เลย ใช้อะไรบ้างวะ ใช้อันนี้นะครับผม แล้วก็เป็นหัวแปลงน้ำนะครับ โอเค มา เดี๋ยวมาฟาร์มไม้กันเลย เราจะปลูกพืชกันนะครับคุณผู้ชม หน้าบ้านเราเลยนี่ ไอ้น้อง เป็นไงล่ะมึง โอเค ตอนนี้ผมก็สามารถคราฟของได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมนี่ ผมก็จะคราฟมาอย่างอันเลยนะครับผม เราเป็นแปลงปลูกผักของเรานะครับ มาเลย เราจะปลูกตรงไหนกันดีล่ะทีนี้นะครับผมจะได้แบบสวยๆ ตรงนี้ก็ดี แต่ว่ามันจะแดดเกินไป เราต้องเป็นร่มหน่อย ดูตรงนี้หน่อย โอเค ตรงนี้แหละ สุดยอดเลย แจ่ม วางไปเลยนะครับผม แล้วก็เราจะวางเป็นท่อน้ำไว้นะครับผม ตรงกลางอย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ อันนี้นะครับผม วางเป็นอย่างนี้ จะได้แบบว่าน้ำก๊อกเดียวครับผม ทั่วถึงถึง2แปลงนะครับ โอเค เดี๋ยวดูน้ำมันจะมาไหม โอเค น้ำมาแล้วผม ทีนี้เราก็ใส่เข้าไป นี่ ใส่ก้อนขี้เข้าไปนะครับผมนะ เรายังไม่มีเมล็ดพันธุ์เลยว่ะนะครับผม เราจะทำยังไงดีวะเนี่ยนะครับ จะปลูกอะไรก่อนดี เบอร์รี่ขาวสามารถปลูกได้แล้ว แต่ว่าไอ้ล็อกกะล็อตนะครับผมนะ เราต้องไปหาเก็บกันเอาเอง ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ขอร้อง ต้องลองเก็บไฟเบอร์เอาเองนะครับผม เฮ้ย ได้อะไร เมล็ด ล็อกกะล็อต อ๋อ เป็นข้าวโพด พูดว่าล็อกกะล็อตได้ข้าวโพดเฉยเลยนะครับผม ก็ข้าวโพดนั่นแหละนะครับผม งั้นก็ดีเลย แม่งโชคจริงๆเลย โอ้โห โคตรโชคอะนะครับผม ใช่ไหมเนี่ย ลองกาส ไม่ใช่ล็อกกะล็อตไอเวนนะครับผม มันไม่ใช่ข้าวโพด ข้าวโพดคือล็อกกะล็อตนะครับผม ลองกาสนี่น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ <laughs> มันไม่ใช่ ลองกาสนั่นเลยคือข้าวโพดนะครับผม ส่วนล็อกกะล็อตคือแครอท คือต้องการแครอทอีเวนนะครับ แต่ว่าลองการ์ดก็ได้แหละนะครับผม เป็นข้าวโพด ไม่รู้ว่า ไอ้เต่ามันจะกินข้าวโพดหรือเปล่านะครับผมต้องลองปลูกดูนะ โอ้ อะไรของผมวะเนี่ยนะครับ แต่ว่านี่ก็จะได้แล้วล่ะนะครับผม แต่คลิปมันยาวเกินไปแล้วว่ะไอ้น้องนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมขอจบเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับผม แล้วลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเค ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสร้างบ้านนี่แหละนะครับผมจะสร้างที่อยู่อาศัยของเรานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะค่ำแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นวันที่5นะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมเราจบคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับผมนะขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจะไปรอไอ้เต่ามันตื่นก่อนแล้วกันนะ ลองการ์ดลอกกระลอด